สวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดู จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมได้ทำไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ขวดนี้ผมใส่ 3 ช้อนนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นสีเขียว อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ น้ำฝนที่เอามาใช้แล้ว ขวดนี้ก็น้ำฝนเหมือนกันครับ ขวดนี้ก็น้ำฝนครับ เป็นน้ำฝนที่เอามาใช้เลยนะครับ ส่วนขวดนี้เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน น่าจะเริ่มเป็นแล้วนะครับ ขวดนี้ น่าจะเป็นแล้ว ส่วนอีกขวดหนึ่งก็เป็นน้ำฝนเหมือนกัน น้ำฝนที่เอามาใช้เลยนะครับ ยังไม่ได้ตากแดดอะไรเลย รู้สึกว่าจะเป็นช้าแล้วครับ หรือว่าจะไม่เป็นเลย ขวดนี้เนี่ย น่าจะเป็นแล้ว นี่ผมใส่ช้อนเดียวครับ สีเขียวนี่ผมใส่ 3 ช้อนครับ สีเขียวนี่ผมเป็นน้ำฝนที่เอามาใช้เลยครับ ที่ยังไม่ได้ ตากแดดเลยว่าตกตะกอนอะไร ก็เอามาใช้เลย มันก็เป็นสีเขียว ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสีเขียวได้ไงครับ สีเขียวแบบ เขียวเข้มเลยอะ ส่วนอีกขวดหนึ่งก็มันเป็นสีนมเย็นแล้ว น่าจะเป็นแล้วนะครับ สีนมเย็นแล้ว น่าจะเป็นแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เราเอามาใช้กับพืชเนี่ย มันจะเขียว เขียวดีมากครับ ต้นไม้ 2 ขวดนี่ อีกขวดหนึ่งนี่น่า ใกล้จะเป็นแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่า สีเขียวเนี่ยมันเป็นไปได้ไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นสีเขียว ขวดเดียว ทุกขวดเนี่ย แตกต่างกันครับ อาจจะแตกต่างตรงที่น้ำ จุลินทรีย์ในน้ำหรือว่า น้ำไม่สะอาดก็เป็นไปได้ครับ ส่วนต้นไม้ เนี่ย ที่ใส่จุลินทรีย์เนี่ยลดเนี่ย จะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบเขียวดีครับ ต้นไม้เขียว ใช้แทนสามารถใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้ครับ ปุ๋ยยูเรีย 4600 เนี่ยสามารถใช้แทนได้เลย